คลิปนี้สายยกรถเดิมต้องดูให้จบนะครับผมพอใส่เสร็จปุ๊บทั้ง6ตัวนะครับผมก็ประกบเข้าไปเลยไม่ กราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวเราทุกคนด้วยนะผมก็คลิปนี้ผมจะมาแกะแล้วก็เรียงเม็ดนะครับผมสำหรับรถเดิมคนที่แบบว่าอยากจะยกล้อพวกรถออโต้นะครับผมหรือว่ารถออโต้ทั่วไปรถบ้านๆเลยครับผมมีโอผมก็รถบ้านๆนะก็นี่นะครับผมรถที่ผมจะเอามาเรียงเม็ดให้ดูนะคันนี้นะ คันนี้อันนี้คือเครื่องเดิมเลยนะครับผมอันนี้คือเดิมจริงๆเดิมแบบเดิมแบบสาระเลยนะเพราะว่าไม่มีใครเอาสกูปปี้ตัวนี้ไปทำเครื่องซิ่งหรอกครับผมที่ผมเห็นมานะคลิปนี้สายยกรถเดิมต้องดูให้จบนะครับผม สำหรับออโต้นะใครที่แบบว่าจะขโมยรถแม่หรือว่าจะขโมยรถใครก็ตามมายกนะครับผมสามารถเอา step นี้นะครับผมที่ผมจะทำให้ดูนะไปทำตามแล้วก็เอาไปยกได้นะครับผมเพราะว่าคือรอบต้นมันจัดจริงๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป โอเคผมก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อเม็ดสกูปปี้กันนะผมก็ อันนี้ก็รถพี่ชายผมเองนะไม่ใช่รถพี่ชายดิก็เป็นรถรุ่นพี่นะครับผมมาจากร้อยเอ็ดนะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูร้านนี้ก่อนนะครับว่าเขามีเม็ดขายหรือเปล่านะครับผมเม็ดสกูปปี้นะ มันจะเป็นร้านขายอะไรทั่วไปนะครับผมถ้าเป็นรถแบบ ไม่ค่อยดูแลหน่อยเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนสายพานด้วยนะครับ ไป พี่มีเม็ดสกูปปี้ไหมครับ เม็ดสกูปปี้ เอา79 79 79 79แล้วก็เอาสายพานด้วยครับพี่ แดงดีเท่าไหร่ครับ
ใช่
สกูปปี้เม็ดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โดยประมาณ ครับ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ได้พี่ โอ้ยผมก็เม็ดที่ผมจะใช้นะครับผมเป็นเม็ดเบอร์อันนี้เบอร์อะไรเนี่ยเป็นเม็ด7 กรัมนะครับผมมันใช้ของคลิกอะพี่
มันใช้ด้วยกันกับสกูปปี้ได้ไง
ใช่เหรอ
ใช่
ก็จะเป็นเม็ดเบอร์7แล้วก็เบอร์9นะครับผมก็เรียงคู่ไปเลย79 79 79นะโอเคครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวลื้อกันสดๆเลย สายพานก็ของใหม่อย่างดีนะพี่นะ ไป โอเคผมก็หลังจากที่เราไปซื้อสายพานแล้วก็เม็ดมานะครับผมก็จะประมาณนี้นะเม็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะหน้าตา คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าเม็ดคืออะไรเอาไม่โฟกัสเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ละตัวมันก็จะมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับนี่เห็นปะ ของผมจะใช้79นะนี่ เบอร์7กับเบอร์9ใช้เป็น79 79 79เป็น6ตัวนะครับผม73แล้วก็9 3ตัว โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยก็เครื่องมือนะครับผมที่ผมจำได้นะ มันก็จะมีเบอร์8นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์8นี่มาแกะแข้งนะครับ เรียบร้อยเบอร์8ลูก ขาตั้งคู่ขึ้นดีกว่า สำหรับรถใครที่แบบว่าหลายปีแล้วที่ยังไม่เคยเปลี่ยนสายพานนะครับผม แนะนำให้เปลี่ยนนะ เพราะว่า มันจะเป็นอะไรไม่รู้ครับผมแต่ทางที่ดีเปลี่ยนเลยดีกว่ารถคันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานของผมนะครับคือใช้งานจริงๆเลยมันจะไม่ใช่แบบว่าเครื่องซิ่งนะผมมีโอผม บอกว่าเดิมๆคนดูก็หาว่าผมโกหกครับผมโกหกจริงๆครับผม พอดีมันมีเฟืองท้ายแต่งด้วยไงก็สำหรับใครที่มีเครื่องมือนะครับผมสามารถทำเองได้เลยนะไม่ต้องไปง้อช่างนะครับผม เพราะมันทำง่ายมากถ้าแบบว่าไปให้ช่างแกะนะผมแกะแล้วก็ทำอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมีหลักร้อยครับผม หรืออาจจะไม่ถึงประมาณนั้นนะทางที่ดีทำได้ทำเองดีกว่าครับ ก็ถ้ามั่นใจว่าเราเอาน็อตเบอร์8นี้ออกหมดทุกตัวแล้วนะครับก็แกะออกได้เลยนะ ลืม <laughs> ตัวหนึ่ง บอกคนอื่นแต่ตัวเองลืมเองสวย โอเคครับข้างในก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเปิดออกมาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ต้องเอาน็อตตัวนี้ออกให้ได้นะ นี่ครับผม ใครที่ไม่เคยเห็นเขาก็ไม่เคยเห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเลยใครที่มีบล็อกไฟฟ้าก็จะสบายหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันต้องเอาตัวบล็อกเนี่ย ค้ำไว้นะครับไอ้นี่เบอร์อะไรวะลืมวะ ไอ้น็อตไอ้ตัวแรกเนี่ยให้ใช้บล็อกเบอร์12นะครับเอ้ย22นะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีบล็อกไฟฟ้านะครับผม หรือว่าบล็อกลมนะให้ใช้วิธีแบบผมได้นะก็เอาบล็อกนะครับผมเอามา ก็เอาค้ำมันไว้ครับผมค้ำแบบกับไอ้เฟืองไอ้เขาเรียกว่าเฟืองอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะ ประมาณนั้นแหละ ก็มาค้ำไว้อย่างนี้แล้วก็ หมุนนะครับผมอย่างนี้อ่ะ ก็จำน็อตด้วยนะครับว่าตัวไหนมันอยู่ตัวไหนนะ ผมก็ลืมบ่อยครับผมลืมบ่อยลืมบ่อย ก็ถ้าเราถอดชุดไอตัวข้างหน้าออกมานะครับผมคือตัวนี้นะ เราก็ถอดไอชุดชามออกมานะครับผม หล่นว่ะทุกคน เดี๋ยวถอดออกมาก่อน สุดยอดนะ มือแตกเลยว่ะทุกคนนะก็ไอตัวนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับโอ้ผมเรียกมันไม่ถูกว่ะ นี่นะครับผม มันก็จะอยู่อย่างนี้นะเผื่อใครประกอบแล้วมันหลุดแล้วลืมนะครับผม นี่คือเม็ดเดิมนะครับโอ้โหสุดยอดว่ะทุกคนประมาณนี้นะเราก็จะใส่ของใหม่เข้าไปนะครับผมใส่ยังไงก็ได้นะไอ้พวกนี้นะโอ้ย ใส่ไปเลยครับผม ข้างไหนก็ได้ เม็ดโคตรใหญ่อะถ้าเทียบกับเม็ดมีโอเดี๋ยวผมเอาเม็ดมีโอให้ดูแป๊บนึงนะนี่ก็คือเม็ดมีโอของผมนะครับเทียบใส่นะโอ้โหแม่งคนละไซส์กันเลยว่ะแต่น้ำหนักตัวนี้จะเยอะกว่าตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเม็ดหนักนะแต่แค่ว่ามันอันเล็กกว่าแค่นั้นเองเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับผมใส่ยังไงก็ได้นะใส่ไปเถอะ เม็ดที่ผมใช้จะเป็นเม็ดเบอร์7กับเบอร์9นะครับผม ก็ใส่อย่างนี้นะ พอใส่ปุ๊บ พอใส่เสร็จปุ๊บทั้ง6ตัวนะครับผมก็ประกบเข้าไปเลยเม็ดใส่เม็ดนะครับผมจะใส่ยังไงก็ได้นะผมหลับตาใส่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเรียงแบบว่า7 9 7 9นะครับผมก็ทิ้งลงไปเลย แล้วก็ใส่ตัวนี้คืนนะครับผม อย่างนี้นะ ปุ๊บ แล้วทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ปุ๊บแล้วทีนี้เราก็ใส่สายพานนะครับผม พอใส่สายพานเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ข้างหน้านะครับผมตัวนี้นะตัวที่เราถอดออกมา โอเคครับผมก็ น็อตน็อตหายแล้วก็ตามด้วยน็อตข้างหน้านะครับผมอย่าลืมนะพวกแหวนพวกอะไรต้องดูให้ดีๆนะครับผมนะ ใส่น็อตข้างหน้าเสร็จนะครับผมก็ ใส่แข้งกลับคืนเหมือนเดิมนะครับผมนะแค่นี้เราก็ยกล้อได้แล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาลองรถเดิมๆไล่เม็ดนะครับผมงบหลักร้อยนะ จะมาลองยกกันเอาใส่แรงนิดนึงนะครับ เห็นไหม ชิวๆเลยไปได้ชิวๆครับผม สุดยอดนะ งบแค่หลักร้อยครับผม หรือว่าไม่อยากจะเสียตังค์นะผมเม็ดเดิมสามารถใช้ได้นะถ้ามันไม่สึกหรืออะไรมากมายนะครับผมก็ ถอดออกให้เหลือสัก4เม็ดหรือว่าลองถอดออกเม็ดนึงก็ได้นะกำลังคือกำลังต้นอ่ะมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วแหละว่ามัน กำลังต้นมันมาเยอะกว่านะครับผม อีกรอบ เนี่ย เดิมๆครับผมอันนี้เดิมจริงนะ สุดยอดอ่ะเป็นไงครับงบหลักร้อยนะสามารถลองเอาไปทำกันได้เพราะสมัยก่อนตอนโอ้โหเกือบ10 ปีแล้วทุกคนที่ผมแบบว่าเอา พวกรถบ้านๆเนี่ยรถพวกสกูปปี้เนี่ยมาไล่เม็ดนะครับผมสมัยนั้นไม่มีตังค์ทำนะก็ใช้เป็นเม็ดเดิมถอดออกเหลือ3 เม็ดนะครับผม แต่อันนี้คือ ใครที่อยากทำนะผมอันนี้คือต้นมันผมว่ามันจี๊ดกว่าว่ะ79นะครับผมที่ผมเล่นกันนะสมัยก่อนนะ ก็ประมาณนี้ลองทำกันได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ